สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS พิธาคุยสื่อนอก ประกาศไม่ยอมแพ้ จะลงเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AFP ของฝรั่งเศส ยืนยันจะลงสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง วันที่ 9 พฤศจิกายน AFP รายงานบทสัมภาษณ์ของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ระบุว่า นายพิธานำพรรคก้าวไกลได้รับคะแนนเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนที่พันธมิตรเดิมคือพรรคเพื่อไทย จะไปจัดตั้งรัฐบาลผสมกับพรรคการเมืองที่มีความเชื่อมโยงกับกองทัพ พรรคก้าวไกลจึงเป็นฝ่ายค้าน นอกจากนี้นายพิธายังต้องเจอกับกระบวนการทางกฎหมายที่อาจจะทำให้ถูกห้ามลงรับเลือกตั้งอีกหลายปี แต่ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ AFP นายพิธาระบุว่าจะลงรับสมัครเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง แน่นอนผมไม่ยอมแพ้ และมันเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น นายพิธาบอกอีกว่า เขาปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด และแสดงความมั่นใจเกี่ยวกับคดีที่อาจทำให้เขาถูกห้ามเล่นการเมืองอีกหลายปี นายพิธายังพูดถึงกรณีการถือหุ้นสื่อบอกว่า ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของเจตนา เป็นพวกอนุรักษ์นิยมบางคนที่เจอช่องโหว่ทางกฎหมายที่จะเอาเรื่องรัฐธรรมนูญมาโจมตี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ